Please do subscribe and click on the notification bell.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมจะอัดคลิปสั้นๆนะครับ มีให้พี่น้องได้ฟังได้พูดคุยกัน คือ วันนี้นะครับเราจะเห็นว่าการต่อสู้ทางการเมืองที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องวาทกรรมเป็นเรื่อง การใช้คำพูดเพราะการต่อสู้ทางการเมืองที่จริงเนี่ยที่ผมมาจัดรายการอยู่เนี่ยก็เป็นเพราะว่า มันคือการช่วงชิง นะการนำเสนอ การจุดความคิดเข้าไปในกระแสของสังคม คือการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยมันไม่มี นะมันไม่ใช่ใช้ปืนใช้อาวุธใช้ นักเลงอะไรเงี้ยซึ่งมันมันมีในบางจังหวะที่ ประเทศที่ด้อยพัฒนาเขาใช้กัน แต่โดยทั่วไปพี่น้องจะสังเกตเห็นว่า มันเป็นการใช้คำพูดนะครับส่วนการลงปฏิบัติตามนโยบายหรือนะครับการจ่ายเงินจ่ายทอง หรือว่าการมีกลไกราชการกลไกหน่วยงานรัฐเข้าไปทำอะไรให้พี่น้องประชาชนเนี่ย นั่นก็เป็น เรียกว่าเป็น นะเป็นสิ่งที่มัน มันเกิดขึ้นนะโดยที่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตละ แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทิศทางจะไปทางไหนเนี่ยมันใช้คำพูดสู้กัน การต่อสู้ทางการเมืองโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันคือการใช้คำพูดตอบโต้กัน ใครจะมีเวทีไหนนะ ไปพูดไปแสดงนะในสภานอกสภาตามสื่อต่างๆเนี่ย นี่มันคือการต่อสู้ นะครับเพื่อนะ มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจหรือว่าการเดินเกมต่างๆแน่นอนนะในที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะต้องไปยกมือ นะครับหรือว่า ในสภานะไปยกมือหรือว่าไปชุมนุมประท้วงอย่างเงี้ยเพื่อแสดงจุดยืนเพื่อบีบหรืออะไรหรือมีการต่อรองกันในที่ลับอย่างเงี้ยนะแต่จะสังเกตเห็นว่าคำพูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ แล้วเมื่อคำพูดมันสำคัญเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วคำพูดเนี่ยมันออกมาจาก ความคิด นะ คือ มโนกรรมนั่นแหละนะกรรมที่อยู่ในความคิด มันเป็นกรรมเมื่อเรามีเจตนานะ เจตนาที่จะคิดจะทำเพื่อการใดการหนึ่งเนี่ยนะ ก็เป็นมโนกรรม ถ้ามีเจตนาที่จะพูดมาเพื่อประโยชน์ใดประโยชน์หนึ่งนะครับนี่ก็ วจีกรรม นะ แต่ถ้าถึงขนาดไปลงไม้ลงมือนะไปยื่นหนังสือ ไปกดดันไปบีบไปคั้นไปต่อยไปชกไปฆ่านะไปชุมนุมประท้วงนั่นการขับเคลื่อนทางกายนะเพื่อวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่ง ทำแล้วหวังผลก็เรียกว่า กายกรรม มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมเนี่ย มันก็สอดคล้องกันนั่นแหละนะคนคนหนึ่งที่จะทำเนี่ย จะพูดก็ต้องคิดก่อนว่างั้นนะการคิดนี่บางทีมาจากสันดานนะ ที่เป็นปกติตัวเองก็จะคิดในด้านใดด้านหนึ่งเวลาพูดนี่ก็จะสะท้อนสันดาน วันนี้ปากของนักการเมืองเนี่ยมันทำให้เราได้มานั่งพูดคุยกันเนี่ย นะเพราะมันยังไม่ได้เป็นรัฐบาลอะไรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคำพูดทั้งนั้นเลยเพราะดรเพียงดินมาจัดรายการเนี่ยก็เพราะว่าคำพูดมันสำคัญ นะคำพูดมันประกอบด้วยความคิดนะประกอบด้วยหลักฐานข้อมูลนะ ประกอบด้วยแนวทางการต่อสู้เนี่ย ทีนี้นักการเมืองการเป็นนักการเมืองเนี่ยมุสาวาทเนี่ยมันคือ นะเรื่องที่ รุนแรงมากในทางการเมืองนะ ใครก็ตามที่ให้คำมั่นสัญญาหรือพูดอะไรไว้แล้วตระบัดสัตย์เนี่ย ต้องต้องถูกลงโทษอย่างแรงที่สุด แล้วถ้าในประเทศที่เป็นสากลเนี่ยเขาต้องอาย นะ ถ้าต้องคือพูดไว้แล้วถึงเวลามาทำตรงข้ามเนี่ยนะ สังคมเขาจับได้เนี่ยเขาลาออกเลยฮะ แล้วก็เขาก็จะ ในประเทศตัวเองนะคือจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว นะครับจะไม่ไปอยู่ในอำนาจละ แรงนะครับสำหรับมาตรฐานของโลก เจริญแล้วคือโลกตะวันตกเนี่ย เขาถือกันมาก เพราะฉะนั้นเวลาให้การต่างๆนะถ้าเป็นทางการเนี่ย นะเขาบอกว่า under oath นะ oath ที่แปลว่าคำมั่นสัญญาเนี่ย ก็แปลว่า ถ้านะให้การใดๆไปแล้วเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ย แล้วตระบัดสัตย์เนี่ยต้องถือว่าเป็นการให้คำมั่น สัญญาไว้แล้วไปตระบัดสัตย์ มีผลตามกฎหมายคือเอาผิดได้ แต่นี้เนี่ยนะในการหาเสียงหรือการพูดคุยกันตามสื่อต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่าสังคมไทยเราเนี่ยนักการเมืองเนี่ย มันมาจากบริบทว่านะปากเป็นเอกเลขเป็นโท คือการคิดเลขการคำนวณการจะนะวางแผนอะไรอย่างอื่นเนี่ยนะไม่สำคัญเท่าว่าปากเนี่ยต้องดี นะ ใช้ปากไปเลียมั่งนะไปโจมตีคู่ต่อสู้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นหรือแก้ตัวปิ้นป้อนนะหรือใช้ชั้นเชิงในการพูด ตัวที่เป็นมุสาวาทเนี่ยนะ แน่นอนมุสาวาทานี่จริงมันเป็นเรื่อง ผมมีคลิปให้ไปละมันไม่ใช่แค่เรื่องโกหกนะที่จริงมันเป็นเรื่องการพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ นะครับ แต่ตัวที่นะพูดเรื่อง เท็จเนี่ยนะ ตั้งใจจงใจนะ แปลงสาร จริงอย่างก็พูดไปอีกอย่างหนึ่งของไม่จริงก็ว่าเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งไปมีผลทำให้คนอื่นได้รับผลกรรมเดือดร้อนเนี่ย ก็ยิ่งมีผลนะวิบากที่จะต้องได้รับ อย่างน้อยคนเสื่อมความนับถือนะ หรือดีไม่ดีมีคนมาใส่ร้ายนะ นะ มีคนสร้างเรื่องเท็จมาใส่ร้ายตัวเองอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีผลกรรมอยู่ ซึ่งนักการเมืองที่ได้ทำ มุสาวาทเนี่ย วันนี้ผลกรรมมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่อาศัยความหน้าด้านนะ ก็จะแบ่งสรรปันนะอำนาจกันนะ วันนี้เราได้รู้ได้เห็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะ การต่อสู้นะอุดมการณ์ที่พูดไว้ในช่วงหาเสียง นะกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นวันนี้ คำพูดจะกลับมาเป็นนายแล้ว ทั้งเศรษฐาและอุ้งอิงเนี่ยได้พูดอะไรไว้วันนี้ตบัดสัตว์มันชัด นะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าโทษนะจะมาถึงวันไหนนะ การบอกว่าไม่จับมือกับสองลุงนะสามลุงนะ พรรคสองลุงก็แล้วกัน วันนี้เป็นไงครับ จับจริงๆเลยฮะไม่ใช่แค่พรรคด้วยนะหัวหน้าหัวโจกเลยนะครับ แต่ประวิตรนะนะ จริงๆได้ไปอยู่ในรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วนะ ธรรมนัสเข้าไปนะดูแล เรื่องผลประโยชน์ต่างๆการแบ่งกระทรวงต่างๆเมื่อได้เป็น นะนายกสมใจแล้วเนี่ย นะแทนที่จะขอบคุณประชาชน กลายเป็นว่านะวันนี้ต้องนี่ นะ มีการพูดกันถึงไม่ใช่แค่คำพูดนะท่วงท่า มันแทนคำพูดได้หลายคำเมื่อวานที่ผมบอกว่าแกสูงร้อยเก้าสิบเนี่ย แกไหว้ประยุทธ์เนี่ยนะ <laughs> จนเกือบจะถึงหำประยุทธ์นะโทษทีขออภัยใช้ราชาศัพท์อีกแล้วนะ มันมันตลกร้ายนะนะตลกร้ายแล้วดูการไหว้นะ พี่น้องเห็นไหม ความแตกต่างการไหว้นะผู้นักการเมืองอาวุโส ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยนะพวกนี้ช่วยหาเสียงช่วยอะไรทั้งหมดนะนะ การก้มการกราบนี้ได้ประมาณนี้นะ แต่กับประยุทธ์นี่ พี่น้องเห็นไหมความต่าง นะฮะ เพราะพวกเราที่จับหูจับตาดูเนี่ยเราก็เห็นพฤติกรรมต่างๆของคนเหล่านี้นะ นะ ออกมาปุ๊บนะครับเปิดใจแล้วท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพโอ้นี่ มันยุ่งนะ คือจริงๆมันก็มีเหตุนะครับ คนที่นะอยากจะได้เป็นนายกวันนี้ได้ฝันนะวันนี้คือเหมือนฝันนะ ส้มหล่น ก็เวลาพูดอะไรในเวลา คนเราเวลาดีใจเวลาโกรธเนี่ย เวลาพูดแล้วมันก็จะพลาด แต่ยังไงก็แล้วแต่มนุษย์เราเนี่ยนะมันไม่สามารถจะปิดกั้น ตัวตนที่แท้จริงปิดบังตัวตนที่แท้จริงได้ถ้าวันเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆนะ วาทกรรมการต่อสู้นะด้วยการใช้คำเนี่ย คำเนี่ยนะมันมีความหมายคำนี้มันสามารถจะเขียนโลกได้เปลี่ยนโลกได้นะ คำนะ words นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สงครามมันจึงเป็นสงครามการใช้คำพูด นะครับจะแก้กฎหมายก็ต้องใช้นะภาษานะไปปรากฏไปเป็นตัวหลักตัวบทกฎหมาย นะ เพราะฉะนั้นพวกเราที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันต่อสู้เนี่ยนะมันไม่ได้นะ ไม่ใช่เรื่องที่ไร้สาระเลยเพราะว่ามันไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นนะ ไอ้เรื่องจะลงถนนขับไล่ลุกฮืออะไรก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคต นะครับแต่วันนี้นะให้ใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆนะของการต่อสู้ ปารีณาออกมาคำพูดคมฉับเลยนะคือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียคนที่ไม่ไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียนะ ง่ายๆฟังการวิเคราะห์ของปารีณากับ ฟังการวิเคราะห์ของ เต้นณัฐวุฒิ เวลาพูดถึงเพื่อไทยนี่เต้น ก็พยายามจะใช้วาทกรรมต่างๆนะ สีหน้าท่าทางประกอบแต่ท้ายที่สุดถ้ามันไม่จริงมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม วันเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยนะ เหมือนกับวาทกรรมเนี่ยร่วมกันปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปเพื่อทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี <laughs> นะขอให้ช่วยพาพรรคเพื่อไทยเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล <laughs> วันนี้เป็นยังไงล่ะครับ นะ คณะรัฐมนตรีทั้งหลายนะ ทั้งสองลุงเข้าไปเต็มเพียบนะ แถมยังไม่พอเป็นหนี้บุญคุณเขาด้วยนะ นะ ก็เอาเป็นว่านะเรื่องคำพูดเนี่ยนักการเมืองบทเรียนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ พูดอะไรไว้สังคมมันบันทึกไว้หมด โดยเฉพาะ <coughs> คุณเศรษฐานะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นเรื่องการใช้คำพูดทั้งนั้นเลยไปพบไปปะผู้คนทั้งหลาย แน่นอนครับไมตรีจิตนะการทำงานเนี่ยนะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้คนทุกคนเนี่ยนะรู้สึกอย่างนี้ผมโอเคนะจริงผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพียงแต่ว่าติงในเรื่องภาษากายเรื่องท่วงท่ามันมันชัดเกินไป นี่ โห ก็ถ้ามาจากประชาชนมีศักดิ์ศรีนี่ก็ไม่ต้องไปก้มไหว้ใครขนาดนี้เป็นนายกและคนที่ท่านไหว้อยู่นะมันเป็นนายกที่ปล้นอำนาจประชาชนมานะเป็นกบฏ เป็นคนที่นั่ง อยู่ในคณะบงการแล้วก็ทำให้คนเสื้อแดงตาย แล้วพรรคเพื่อไทยที่ได้เป็นรัฐบาลนี่ก็มาจากการยกมือให้ของคนเสื้อแดง เนี่ยมันสะท้อนอะไรล่ะ นะนี่กายกรรม แล้วก็คำพูดก็เป็นวจีกรรม นะแล้วเราพูดถึงวจีกรรมเนี่ยนะ มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปดูเรื่องของ อ่าอันนี้เป็นนโยบายนะก็เป็นเป็นคำอีกนะเป็นคำอีกแต่ตัวที่ต้องดูเลยเนี่ยและเป็นบทเรียนที่อยากจะพูดถึงเนี่ย ก็คือนี่แหละครับ อุ๊งอิ๊งนะ รู้สึกว่านะ ยิ่งพูดเนี่ยยิ่งทำให้คนเนี่ยนะคือยังไม่ทันได้เกิดเลยนะอุ๊งอิ๊งอ่ะ การจะคิดจะพูดอะไรเนี่ยบางทีต้องไม่ลืมว่าตัวเองต้องคือต้องตั้งหลักที่ ที่ฐานะของตัวเองก่อนนะ ว่าตัวเองฐานะอะไร เมื่อเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยจะไปพิมพ์ไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้เพ้อเจ้อนะก็ครั้งหนึ่งแล้วฮะ ที่คุณชูวิทย์ นะ พอคุณทักษิณอยู่ในคุกในสภาพอภิสิทธิ์คุกทิพย์ที่เขาว่ากันนะนักโทษหรือเทวดาคะ เทวดาค่ะนะ แล้วตอนหลังก็ค่อยมาแก้ตัวว่าเป็นเทวดาของลูกอะไรเงี้ย การเป็นบุคคลสาธารณะนี่เรื่องนี้ต้องละเอียดมากนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอ้เรื่อง ตอนหาเสียงนะวาทกรรมที่เล่นกันโอ้และเมืองไทยนี่เรื่องภาษานี่มันคือสุดยอดนะ แต่บันทึกไว้หมดนะ เราก็ใช้ภาษาตอบโต้กลับนะ เรื่องคุณวันนอนะเนี่ยทำอะไรไว้ในสังคม ตามติด นะ ใกล้ชิดเลยล่ะนะใกล้ชิดเลย เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านะขณะที่ฝั่ง รัฐบาลฝั่ง อนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาก็จะใช้วาทกรรมต่างๆแล้วก็เดินเกมต่างๆมากมายละ ฝั่งเราเนี่ยนะเราก็เก็บ digital footprint นะ แล้วก็เอามานำเสนอกันอย่างเงี้ยแล้วก็เตือนใจให้กับทางฝั่ง <coughs> นักการเมืองเพื่อไทยเนี่ย พวกท่านกำลังถือของร้อนเพราะได้อำนาจมาโดยไม่ชอบนะครับถ้าจะเดินเกมอะไรยังไงต่อเนี่ยระวังนะ การลุกฮือขับไล่เนี่ยนะ มันยังไม่เกิดวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่พูดไว้หาเสียงไว้นะ หรือท่วงท่าที่ท่านก้าวเดินต่อจากนี้ไปเนี่ย วันนี้คะแนนมันติดลบไปแล้ว ท่วงท่าต่างๆนะ คนสังเกตแม้กระทั่งเน็กไทสีเหลืองอย่างเงี้ยอยู่เป็นอยู่เป็นนะ สังคมมันตัดสินนาฬิกาถ้าไม่มีฐานก็หมดค่าคนถ้าไม่มีสัจจะก็หมดราคา เอาเป็นว่าผมจะพูดสั้นๆแค่นี้นะพวกเราให้รู้ไว้ว่าคุณค่าของคำเนี่ยมันสำคัญมากถ้าเตือนนักการเมืองก็คือระวังนะครับเคารพประชาชน ไอ้ที่เสียคะแนนไปแล้วเนี่ยนะ ต้องระวังให้ดีเพราะวันนี้สังคมกำลังมองว่ามันเป็นธุรกิจการเมืองยุคเปรตครองเมืองนะ จะทำอะไรขอให้ระมัดระวังนะ ส่วนพวกเราที่เป็นนักต่อสู้ทางการเมืองจงเชื่อมั่นในเรื่องการต่อสู้ของพวกเราต่อไป นะครับเดี๋ยวได้เวลาแล้วนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าบุญรักษานะครับสวัสดีครับ